เทคนิคเทรดหาเงินด้วย 3 อินดิเคเตอร์ดูกราฟ MAD EMA แล้วก็ไข่ปลาทำกำไร 12,000 บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวิธีการเพิ่ม 3 Indicator ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ปรับประเภทกราฟเป็นกราฟแท่งเทียน แล้วเราจะเทรดกันที่ Time Frame 1 นาที เลือกเป็น 1 นาทีนะครับ ต่อมามาที่ตัวชี้วัดตรงนี้ มาที่ตัว Moving Average นะครับ เราจะเลือกเป็น Moving Average นี่นะครับ Division ตรงนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยเรากดขึ้นมานะครับ ให้ปรับค่า 12 เป็นค่า 25 นะครับ เป็นเส้น SMA โอเค เสร็จแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยนะครับ จะได้ตัว MAD นะครับ เข้ามาในกราฟเนาะ ต่อมาตัวที่ 2 ตัวชี้วัดตรงนี้มาที่ moving average เลือกเป็นเส้นค่าเฉลี่ย กดขึ้นมาได้เลยครับ ค่าที่เราจะใช้นะครับ เป็นค่า 25 เหมือนกัน แต่ตรงนี้นะครับ เลือกเปลี่ยนเป็นตัว EMA แล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เลือกความหนาของกราฟนะครับ หนาสูงสุดก็จะเห็นกราฟได้ชัดเจนนะครับ ก็กดเลือกใช้งาน โอเค เราก็จะได้ 2 ตัวแล้วสำหรับตัวสุดท้าย เป็นตัวไข่ปลา ตัวชี้วัดตรงนี้อยู่ในยอดนิยมนะครับ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Parabolic SAR ตัวนี้นะครับ เป็นจุดไข่ปลานั่นเองนะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับค่าที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นค่า 0.04 นะครับ แล้วก็ 0.2 เสร็จแล้วก็กดใช้งาน ก็จะได้ตัวไข่ปลาเข้ามาในกราฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิด Order Buy นะครับ เปิด Order Sell สำหรับเงื่อนไขนี้กันนะครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ เราจะให้แท่งเทียนนะครับ วิ่งขึ้นมายืนเหนือตัวเส้น EMA 25 ตรงนี้นะครับ แท่งนี้ขึ้นมายืนเหนือ EMA 25 จุดไข่ปลาอยู่ข้างล่างแท่งเทียน ตัว MAD นะครับ เป็นแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ ที่ขึ้นมายืนอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็ confirm นะครับ 3 เงื่อนไขเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม confirm ทั้ง 3 เงื่อนไขเสร็จนะครับ เราเปิด Order Buy ในแท่งถัดไป ก็ปิดเป็นเขียวชนะไปนะครับถ้าเราจะเทรด follow trend ต่อนะครับ เราก็มาดูเงื่อนไขต่อเนาะ อย่างเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เป็นแท่งเขียวยืนอยู่เหนือ EMA 25 นะครับ แล้วก็ไข่ปลาอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ตัว MAD นะครับขึ้นมาเขียวแท่งแรกนะ ตรงนี้เห็นไหมก่อนหน้ามันจะเป็นสีแดงเนี่ย พอมันเขียวแท่งแรกตรงนี้นะครับ เราเปิด buy ในแท่งถัดไปนะครับ เห็นไหมก็ปิดเป็นเขียวชนะไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรในการ buy นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสูตรในการ sell กันสำหรับสูตรในการเข้า sell สังเกตนะครับ ที่แท่งสีแดงตรงนี้วิ่งข้าม EMA 25 ลงมาปิดต่ำกว่านะครับ ตัวไข่ปลาอยู่ที่ด้านบนที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขเนาะ ตัว MAD นะครับ ลงมาปิดเป็นสีแดงนะครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์ที่แบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไข เห็นไหมเราจะดูเงื่อนไข 3 ตัวนะครับ ตอนแรกคือแท่งเทียนลงมาปิดต่ำกว่า EMA 25 ไข่ปลาอยู่ข้างบน ตัว MAD นะครับ เป็นสีแดงนะครับ วิ่งอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ อ่ะ เรามาดูพิจารณากันต่อนะครับ ถ้าเราจะ follow กันต่อเนาะ ก็ลองมาหาดูตรงนี้นะครับ เกิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัวสีไข่ปลาอยู่ข้างบน แท่งสีแดงอยู่ใต้ EMA 25 นะครับ MAD เป็นสีแดงแท่งแรกนะครับ มีการกดเข้าออเดอร์ซื้อลงที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับมีการแพ้นะครับที่บริเวณนี้เพราะปิดเป็นแท่งเขียว เราจึงเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปต่อนะครับ เป็นไม้ทบก็ปิดชนะไป เห็นไหมครับ เรามากันต่อนะครับ หาแท่งแดงแท่งแรกกันต่อนะฮะ ก็จะเจอที่ตรงบริเวณแท่งนี้ใช่ไหมแท่งนี้เลย เห็นไหมแท่งนี้ปึ๊บ เป็นแดงแท่งแรกนะ เราก็สามารถทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเข้าตามเงื่อนไขก็ชนะไม้หนึ่งเลย อันนี้ก็คือตามเงื่อนไขไปเรื่อย สังเกตที่แดงแท่งแรกเนาะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไข ปึ๊บนะครับ ตรงนี้ แท่งแดงอยู่ใต้ EMA 25 ไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ ตัว MAD ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ แล้วก็เข้าซื้อลงในแท่งถัดไป แพ้อีกแล้วนะ เราจึงเปิดไม้2ทบลงมาก็ปิดชนะไป เนี่ยก็เทรดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเงื่อนไขพอมันเข้าเงื่อนไขปุ๊บแล้วก็เทรดซื้อลงนะครับ ซื้อไม่ลงแล้วก็ทบไม้นะ สุดท้ายก็ปิดเป็นสีแดง ตรงนี้ก็ได้หลายออเดอร์แล้วนะได้ 1 ได้ 2 นะครับ ได้ 3 นะครับ ได้ 4 ได้ 5 นะครับ ได้ 5 ออเดอร์ ก็ตรงนี้นะเทรดชุดเดียวเนี่ยปิด job 5 ออเดอร์ได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคในการเทรด follow trend แบบง่ายๆนะครับ เราจะเอามาช่วยในการคัดกรองตัวสัญญาณ 1 นาทีกันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดกันเลย
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ
และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา6โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ ผมจะใช้คู่กับตัว Signal 1 นาทีนะครับ ผมจะเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ 8xTrade นะครับ เป็นเว็บไซต์เอาไว้ดูสัญญาณเทรด 1 นาทีนะครับ ก็กดล็อกอินมาเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงไม่ชอบสีขาว มันสว่างไปปุ๊บ นี่ค่อย อันนี้ค่อนข้างสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียงแจ้งเตือนของลูกศรนะครับ ผมจะปิดเอาไว้นะครับผม ถ้าใครสามารถขยับขยายจอได้นะ ถ้าอยากจะให้ตัว Signal เนี่ยให้มันเด้งเป็น pop-up ขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยสามารถคลิกขวานะครับ มาเลือกที่ Picture in Picture นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะได้เนี่ยเห็นไหมตัว Signal ขึ้นมาแบบนี้เราสามารถเอาไปวางตรงไหนของจอก็ได้นะครับ นี่หรือจะขยายใหญ่ตรงนี้สามารถเอาไปวางไว้แล้วก็ดูสัญญาณกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยมีสัญญาณการวิ่งเนี่ยมีเวลานับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอามาดูคู่กับตัวคัดกรอง3 indicator ของเรากันนะครับ ก็ไปลุยกันเลยจ้า โอเคนะครับสำหรับออเดอร์แรกของเราอยู่กันที่ AUD USD นะครับ มาสังเกตตัว Signal นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ คาดว่าแท่งถัดไปเนี่ยนะครับ มีโอกาสปิดเป็นสีเขียวได้นะครับ และเราก็มาสังเกตที่ตัว indicator 3ตัวของเรานะครับ ตรงนี้เห็นไหมเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับ ที่วิ่งขึ้นมาปิดเหนือตัว EMA 25 นะครับ ไข่ปลาอยู่ข้างล่างนะครับ ตัว MAD นะครับ เป็นแท่งสีเขียว ยืนเหนือเส้นศูนย์แบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขในการ buy นะครับ เราก็จะเปิด buy ในแท่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรารอย่อราคาดีกว่าราคาเปิดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เปิดออเดอร์ buy กัน โอเค แล้วก็มาลุยกันเลยนะครับ รอแท่งย่อขึ้นมาแท่งราคาย่อนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับ โอเคนะครับ ไม้นี้จัดไปอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ มารอลุ้นกันนะว่าออเดอร์นี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะสังเกตนะครับว่ามีตัวลูกศรนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกลูกศรหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวสัญญาณในการที่เราจะเปิดแก้ไม้นะครับ เป็นการทบไม้ 2 อย่างไม้แรกผมลงอยู่ที่ 5,000 เนาะ ไม้2เนี่ยก็คือผมจะใส่อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ เป็นการทบไม้เนาะ เราต้องมารอดูนะครับว่าถ้ากราฟแท่งนี้ปิดเป็นแดงเราถึงจะทบไม้ขึ้นนะ แต่ถ้ามันปิดเป็นเขียวนะครับ เราก็ชนะไม่ต้องทบไม้นะครับ สังเกตที่ตัวลูกศรเนาะ ถ้ามีลูกศรอยู่เราถึงจะกดขึ้นกัน ตอนนี้นะครับก็เหลือ 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ เราก็เตรียมเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรานับถอยหลังการเปิดขึ้นนะครับ 3 2 1 นะครับ เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นย้ำขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คาดการณ์ว่าแท่งนี้นะครับมีโอกาสปิดเป็นเขียวได้ ก็มารอลุ้นกันอีก 50 กว่าวินาทีนี้นะครับ โอเค เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาออเดอร์แรกของเรานะครับ ก็บวกกำไรมาอยู่ที่ 8,922 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเทรดกันต่อเลยนะครับ กับเทคนิคเทรดนี้ โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่ 2 นะครับ อยู่กันที่คู่ EUR USD นะครับ สังเกตที่คู่ EUR USD นะครับ มีสัญญาณการซื้อลงนะครับ แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขของตัว MAD เนาะ ก็ตรงนี้นะครับ เข้า 2 เงื่อนไขนะครับ ก็คือจะเป็นแท่งเทียนลงมาปิดต่ำกว่า EMA 25 ไข่ปลาอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าตัว MAD นะครับเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ลงต่ำกว่าเส้นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยยังไม่ลงต่ำกว่าเส้นศูนย์นะครับ ผมจะไม่รีบร้อนเข้าราคาเปิด ผมจะรอให้ราคาเนี่ยย้อนกลับขึ้นมานะครับ เป็นแท่งเขียวแบบนี้ แล้วผมก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาลุยกันเลยนะครับ ราคาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ เราก็เตรียมตัวเปิดออเดอร์ซื้อลงนะ เดี๋ยวรอดีดขึ้นมาเขียวอีกครั้งนะครับ เราจะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง ดีดขึ้นมานะครับ เราทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันแบบนี้นะครับ กับคู่ EUR USD นะครับ เรียกว่าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไข 100% เราก็ต้องรอราคาดีกว่าราคาเปิดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับ ก็จะรู้ผลออเดอร์นี้กันนะครับ 5 วินาทีสุดท้ายนะครับ 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไปสำหรับออเดอร์ที่ 2 ของเรานะฮะ โอเคสำหรับออเดอร์สุดท้ายนะครับ อยู่กันที่คู่ EUR USD กันอีกแล้วนะครับ ก็คู่นี้นะครับ มีสัญญาณซื้อลงต่อเห็นไหมเป็นลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ เดี๋ยวเรารอหมดเวลาเราก็จะซื้อลงในแท่งถัดไปนั่นเองนะครับ สังเกตตัวคัดกรองออเดอร์ของเรานะครับ เป็นตัวตรงนี้นะครับ แท่งนี้เห็นไหมครับว่า MAD นะครับ ลงมาปิดต่ำกว่าเส้นศูนย์เป็นแท่งสีแดง ตัวแท่งเทียนนะครับ ลงต่ำกว่า EMA 25 ไข่ปลาย้ายไปข้างบนแบบนี้นะครับ เราก็ confirm นะครับทิศทางขาลงเราก็กดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ รอเปลี่ยนแท่งปุ๊บ ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงปั๊บ <laughs> โอ้โหราคามาติดกระโดดข้างล่างเลยนะครับอ่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะครับ ถึงแม้ราคาไม่ดีก็ต้อง win นะครับไม้นี้เพราะว่ากราฟเทแรงลงค่อนข้างเยอะมากเลย MAD เนี่ยนะครับก็มี volume วิ่งลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ แล้วเป็นแดงแท่งแรกนะครับ แดงแท่งแรกของมันวิ่งข้ามเส้นศูนย์มาอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะชนะสูงเลยนะฮะโอ้กราฟไหลดีเลยนะครับ เหลืออีก 30 วิสุดท้าย โอเค โค้งสุดท้าย 10 วิอยู่ๆกราฟก็ดีดขึ้นมานะ เดี๋ยวเราเตรียมทบไม้ 2 กันไว้ด้วยนะครับผม 3 2 1 นะครับ เปิดไม้ 2 ทบลงมานะครับ เพราะว่า จังหวะ 10 วิสุดท้ายนะครับ อยู่ๆกราฟก็เด้งขึ้นมานะครับ ปิดแพ้ไปเราก็ต้องเปิดไม้ 2 แก้ลงมากันแบบนี้นะครับ ก็มารอลุ้นกันอีก 40 กว่าวินาทีนี้นะครับ โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือไม่ถึง 10 วินะครับ ตอนนี้โอ้โหกราฟปิ่มมากๆนะครับ 3 2 1 นะครับ โอเคนะครับ ก็เทลงมาปิดสวยงาม 3 ออเดอร์สวยๆนะครับ โอเคครับ เราก็มาสรุปผลกันนะครับ เทรดทั้งหมด 3 ออเดอร์นะครับทำกำไรมาได้อยู่ที่ 12,304 บาทนะครับ ด้วยเทคนิค MAD นะครับ ใช้คู่กับสัญญาณตัว 1 นาทีของ 8xTrade นะครับ ซึ่งสัญญาณ 1 นาทีตัวนี้แจกให้กับเพื่อนๆได้ใช้ฟรีกันนะครับสำหรับใครที่เทรด 8xTrade อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมารับสัญญาณตัวนี้ไปใช้ฟรีกันได้เลยโอเคสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ